ดนตรีคือสิ่งที่สามารถทำให้เรานั้นผ่อนคลายและสนุกกับมัน อีกทั้งยังสามารถทำอะไรได้อีกหลายๆอย่าง ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องคุ้นเคยกับดนตรีมาบ้างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง แต่งเพลง เล่นดนตรีหรืออื่นๆ โคโตะหนึ่งในเครื่องดนตรีสายโบราณของประเทศญี่ปุ่น ลักษณะคล้ายกับจากเข้ของประเทศเรา โคโตะเครื่องดนตรีที่มีหลากหลายเสียงและสามารถสื่อออกมาได้หลากหลายอารมณ์ และหลากหลายความไพเราะ สวัสดีครับผม Yahato เอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมจะขอมาแนะนำอนิเมะที่ผมเพิ่งดูจบไปเมื่อคืนแบบแทบไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว เหตุผลนี่ก็เพราะว่าอยู่ดีๆก็ดันหลงไปดูอนิเมะเรื่องนี้ซะงั้น อย่างกับพรหมลิขิตนะกับอนิเมะเรื่อง Kono Oto Tomare ฝากฝันไว้ที่เสียงโคโตะ
君の音僕の音重なる重なる思いと思いが止められない。
หนึ่งในอนิเมะ school life ที่ผมรู้สึกดูแล้วถูกใจที่สุดในตอนนี้ ทั้งเรื่องมีทั้งความ comedy ดราม่าและ romance รวมอยู่ในตัวและมีความเป็นมิตรภาพของเพื่อน ความไม่เข้าใจกันของแต่ละครอบครัว และจุดไฮไลท์ของมันเนี่ยอยู่ที่ฉากบรรเลงเสียงโคโตะสุดไพเราะถึงขนาดขั้นที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรยังรู้สึกว่ามันสนุกเลย ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบอนิเมะแนวนี้มากๆอยู่แล้ว พวกแบบกิจกรรมในชมรมในโรงเรียน หรือเรื่องราวชีวิตประจำวันที่เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะแนวที่ผมชอบที่สุดเลย Kono Oto Tomare เป็นอนิเมะที่คนเข้าถึงน้อยมาก อาจจะเพราะมันเนี่ยไม่ได้มีแนวที่โดดเด่นมาก ก็จะมีแค่คนบางกลุ่มหรือคนที่ชอบดูอนิเมะแนวนี้เท่านั้น อย่างเช่นผมเนี่ยที่จะสรรหาดูอนิเมะเรื่องนี้อ้อแล้วก็นะครับผมลืมบอกไป เรื่องนี้สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix นะครับ มี สอง ภาค ภาคละ สิบสาม ตอน โอเค ซึ่งคะแนนในเว็บ เอ็ม เอ แอล ก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหก ซึ่งผมมองว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ย ฉายออกมาในซีซั่นสปริง สองพันสิบเก้า ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่คุ้นก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะซีซั่นนี้เนี่ยมันมีอนิเมะแนวพระเอกเท่ออกมาโคตรจะเยอะเลย กระแสเรื่องนี้เนี่ยก็เลยโดนบดบังไปหมดเลยนี่สิ เอาจริงผมก็เพิ่งเจอเรื่องนี้เมื่อคืนเหมือนกันนะครับ ผลิตโดยสตูดิโอที่มีชื่อว่า Platinum Vision สตูดิโอที่เคยสร้างผลงานอย่าง Servamp ครับ แค่นี้แหละผมเคยดูแค่เนี้ยภาพที่ออกมาก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ คือผมว่าว่ามันสวยแล้วแหละสำหรับเพื่อนๆคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เป็นอนิเมะที่สร้างมาจากมังงะ เป็นแนวดราม่า music romance school โชเนนสำหรับตัวละครในเรื่องนี้ก็จะมีหลักๆ สาม คนนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันสำหรับตัวละครเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เอา โอเค เริ่มคุโรจิกะ โฮซุกิ ซาโตวะ คุระตะ ทาเคโซ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ผมจะไม่รอช้าแล้วมาเข้าที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่า คุระตะ ทาเคโซ นักเรียนปีสองคนเดียวที่เหลืออยู่ในชมรมโคโตะ เขาต้องการที่จะรักษาชมรมนี้ไว้ให้ได้ แต่สมาชิกที่สนใจจะเข้าร่วมชมรมนั้นกลับเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งที่เป็นตัวก่อปัญหาทั้งนั้น ทั้งคุโรจิกะนักเรียนที่รู้จักกันทั่วหน้าที่อยากจะเข้าชมรมนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ได้เล่นโคโตะไม่เป็นโฮซุกิ ซาโตวะ คุณหนูจากตระกูลโฮซุกิที่เป็นนักเล่นโคโตะระดับอัจฉริยะ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่ปีหนึ่งที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็มาขอเข้ากับชมรมโคโตะพร้อมกับปัญหาดราม่าส่วนตัว สามคนนี้ก็ได้มารวมตัวกันเพื่อทำให้ชมรมโคโตะนี้อยู่รอด ท่ามกลางสารพัดปัญหามากมายที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถดูได้ทาง Netflix ได้เลย มีครบทุกตอนทุกภาคเลยนะครับในตอนนี้สำหรับเรื่องนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมันมากๆเลยนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยเดินไปแบบไม่ซับซ้อน เอาจริงๆคือเรียกได้ว่าง่ายดีกว่า สามารถจับทางได้เลยว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่สิ่งที่ดีเนี่ยคือการบิวอารมณ์ด้วยเหตุการณ์ต่างๆของเรื่องนะครับ คือมันดีอ่ะ และเสียงโคโตะเนี่ยโคตรเพราะเลย คือมันมีหลายอารมณ์มากๆที่สื่อมาจากเสียงนะครับ ทั้งอ่อนโยนเจ็บปวดและอื่นๆ คืออยากจะแนะนำให้ลองไปดูกันจริงๆนะสำหรับโคโนโอโตะโทมาเระฝากฝันไว้ที่เสียงโคโตะ คือถ้าใครดูแล้วคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผม Yahato ต้องขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ผลงานใหม่ของผมสำหรับวันนี้ผม Yahato ต้องขอตัวลาไปก่อน see you ครับ